พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 2 เรื่องการวัดปริมาตรและความจุโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกปริมาตรและความจุโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานได้ 2. ยกตัวอย่างเครื่องวัดปริมาตรและความจุของภาชนะที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานได้ 3. เปรียบเทียบปริมาตรและความจุของภาชนะต่างๆได้ 4. ใช้เครื่องวัดหน่วยกลางหาปริมาตรและความจุภาชนะได้ 5. รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย สาระการเรียนรู้เมื่อนำน้ำเต็มเหยือกเทใส่แก้ว จะได้น้ำเต็มเหยือกเทใส่แก้วได้เต็มแก้ว4แก้ว กล่าวได้ว่าน้ำในเหยือกมีปริมาตร4แก้ว และเหยือกใบนี้มีความจุที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน เข้าสู่บทเรียนเด็กๆมาทำกิจกรรมคิดเลขเร็ว วันนี้มาคิดเลขเร็วชุดที่57 เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาผลคูณกันเลยนะคะ
ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ข้อที่ 7 ข้อที่ 8 ข้อที่ 9 ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 10 ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ
เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องและบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า 118 มาเรียนรู้เรื่องการวัดปริมาตรและความจุโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานกันต่อนะคะ จากภาพน้ำส้มในขวดมีปริมาตร 3 แก้ว หรือขวดใบนี้มีความจุ 3 แก้ว และน้ำส้มในเหยือกมีปริมาตร 4 แก้ว หรือเหยือกใบนี้มีความจุ 4 แก้ว จากภาพนะคะ ดังนั้นน้ำส้มในขวดมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำส้มในเหยือก หรือขวดมีความจุน้อยกว่าเหยือก เด็กๆมาเปรียบเทียบการวัดปริมาตรและความจุโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานในหนังสือเรียนหน้า 119 กันต่อนะคะ จากภาพนะคะ น้ำในขวดมีปริมาตร 2 แก้ว หรือขวดใบนี้มีความจุ 2 แก้ว และน้ำในกามีปริมาตร 2 แก้ว หรือกาใบนี้มีความจุ 2 แก้ว จากภาพนะคะ เมื่อนำมาเปรียบเทียบแล้ว น้ำในขวดมีปริมาตรเท่ากับน้ำในกา หรือขวดมีความจุเท่ากับกา เด็กๆมาวัดปริมาตรน้ำในขวดโหลกันนะคะ จากภาพนะคะ น้ำในขวดโหลมีปริมาตร 4 แก้ว หรือขวดโหลมีความจุ 4 แก้ว จากภาพนะคะ น้ำในเหยือกมีปริมาตร 3 แก้ว หรือเหยือกนี้มีความจุ 3 แก้ว จากภาพนะคะ ให้เด็กๆมาเปรียบเทียบกันนะคะ น้ำในขวดโหลมีปริมาตรมากกว่าน้ำในเหยือก หรือขวดโหลมีความจุมากกว่าเหยือก มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ เมื่อต้องการเปรียบเทียบปริมาตรหรือความจุของภาชนะ นักเรียนจะต้องใช้หน่วยกลางในการวัดปริมาตรและความจุที่เป็นหน่วยเดียวกัน เมื่อเด็กๆนะคะทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อชั้นเลขที่ถ่ายภาพส่งคุณครูในห้องเรียนออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีค่ะ